สวัสดีค่ะ
อ้างแต่ Wi-Fi ก็มี Wi-Fi บ้านข่อยนี่ก็มี
อืม ไวไฟบ้านลุงพันธุ์ก็มีไม่ใช่เหรอ
ฮะ
ไวไฟบ้านลุงพันธุ์ก็มีไม่ใช่เหรอ
นั่นแหละอ้างแต่ว่า Wi-Fi เนี่ยไม่บ้านลุงพันธุ์ไม่ได้เชื่อมเขา
เหรอ
ขอแกเชื่อมก็ได้ลุงพันธุ์ ขุดออกเยอะพี่แอนตีนเสามันไปไม่ได้นะ ฝั่งนู้นฝั่งนู้น โอ้ยปล่อยมาที่งานนะไผ่ดิ ขุดออกพี่ ขุดให้มันได้ระดับตีนเสาที่เราทำไว้ไหมนะ มันจะขุดลึกจนเกินไปได้ล่ะ ให้มันกว้างกว่าเพราะจะเตะตีนเสาไปทางนั้นน่ะนะ
ไม่ได้
เอฟอีก เหลี่ยมเสามันออกทั้งนั้นอยู่อย่าไปบัเทิกเหลี่ยมเสาไปทางได้จะไปหาเฮ็ด บอลนั่นอย่ามาต้องผู้ทั้งบนมาได้นะมันไปเดี๋ยวนี้มีเบิ้งนี่ เบิ้งมือคอยมันไปสี่หัวเสาน่ะมันต้องเอามาจังซี่ต้องงัดทั้งตีนทั้ง
นี่ต้องเตะตีนออกมาแบบนี้มันได้
ฝั่งนั้นไม่ต้องไปขุดกว้างครับมันตัวนั้นมันไม่ได้
โอ้ พี่
เหนื่อยนะเว้ย
ตีตรงนี้มัน มันต้องเตะมาเตะแล้วลอง
เทพวกนี้กล้วยพวกนี้น่ะทั้งบุญน่ะมัน บอสทางนี้มันมือเบอร์อะไรเลยไปทั้งบุญ แต่ทั้งนั้นฮะ
ว่าได้อยู่
มันจะไปได้ไหนก็ดินนี่ว่ามันเนี่ยก็บอเอาดินขึ้นในเบิร์ดพี่แอนก็ได้เขาดันสละสละอยู่
ได้ไหม ได้ ได้เลย มันต้องเตะตีนมันมาเลย
โอ้ยพี่วางเจ้าดูตีนกับพี่แอนหน่อยไหมดูตีนกับพี่แอนออกให้หมดนั่นน่ะ ให้มันได้ระดับตรงนั้นน่ะ
เอาไปเอา
มันไปอย่างเงี้ยเสาเข้าใจไหมมันไปอย่างนี้เหลี่ยมเสาวาง เบื้องมือมันไปเนี่ยต้องเอาไปมานี่เข้าใจบ่ ทางนี้มันได้แล้วพี่แอน มุมนั้นมุมนั้นละมันไม่ได้น่ะ
ไหนมันอยู่
เอาเสียงพี่แอนก็ได้ ฝึกไว้พี่แอนเดี๋ยวจะพาเป็นผู้รับเหมา
ไม่อยากเหมาเลย เหมาก่อสร้าง
ไปอีก อีก ไปอีก เอาตรงกลางในนี้งัดตรงกลางนะมันไปเสมอแล้วงัดตรงกลาง พอ พี่วาง เจ้าต้องดัน ถ้าอย่างนี้มันต้องดันตัวนี้ไปตรงนี้พูดหนึ่ง มันต้องดันมันในตัวหม้อไปตรงนี้ ต้องคุดตัวพี่ก่อน อย่าไม่เจ้าคุดเพราะว่าข้างหลังมันติดชายคาของไทยบ้านนอกแล้ว หมดกันไฟจะยกยืนเท่านี้จับหอยเจ้าน่ะ ไงขางไงขางน้อยแล้วน่ะ ลุงวางแล้วบ่เบิ่งได้ ว่าขางในขางน้อยแล้วบ่เบิ่งได้ลุงวาง
เดี๋ยวแกไปฝันร้าย
โอ้ยแน่นอน
ถูกใจถูกใจ
โอ้เนาะ
พ่อเปิดมาเลี้ยวมีกล้องไหม
โอ้ยมันดับแล้ว
ก็ดีใจเนาะไอ้ก็
มันดับแล้ว
หายเนาะเอ้ยเป็นไงเป็นหนักเด้อ
เอ้ย
โอ้จะเฮ็ดจะได้กล้องอันนี้ก็ได้
วางเลย
ลุงวันนี้รู้เปล่าว่าลุงหว่างเขาจะกลับบ้านวันนี้แล้ว
ลุงหวังจะพาแม่โฟกลับไปบ้างแล้ว
กลับเลยบอก
ลาแล้ว ลาแล้วจำปาดงแล้วคิดถึง
กลับเป็นมือ
กลับที่เมื่อ แล้วตรงกว่า5 วันเลย คือออกคลิปแล้วนะเขาพูดเองนะ
ตามไปก่อน
คุยเร็วๆคุยเร็วๆเห็นเร็วๆ
เดี๋ยวพูดมันมัดอยู่ก่อน เอาผมเรียก
อยู่จังไดบ่อยู่คนเฮ็ดเวียกเมื่อใดยามเขาเฮ็ดเวียกก็สิแล่นเมื่อบ่
แล้วน้องไม่ได้เรียนหนังสือบอก
ยามเขาบ่มีเวียกเจ้าของสิแล่นมาบ่
โอ้ยกับพี่เจอ
ว้ายปิดเทอมก็เป็นเดือนพุ่นเนาะ
เดือนบ่
ว้ายเท่านี้31เดือนหน้าพุ่น เคยถามลูกบ่นี่เฮ็ดหยังนี่ฮะ
เดี๋ยวได้ล่ะ
เคยถามลูกอยู่บ่
คือว่าปิด15 มื้อ
โอ
ลุงเฮ็ดเวีย้กกับเจ้านี้กลับบ้าน
ย
ว่าที่เปิด
ลุง
ฉลาด
โอ้คนลุงเฮ็ดงานจะเอาคลิปบอก
นะ
จะเอาคลิปเฮ็ดงานบอก
ลบไปที่แล้ว น้ำเขาเฮ็ดเวียกกันแล่นหนี
เออ
เราก็หยุดไว้ก่อนเรียกเรา
อ้าวเครื่องร้อนบอก
โอ้ ไม่โยไว้ก่อนเหลือไปที่ไปโยน้ำเจ้า
เรามาจะก่อน ได้ป่ะ
เอ๊ะมันยังบ่น่ะพ่อกินน่ะพ่อน่ะ
ค่ะยินดีต้อนรับโครงเหล็กแล้วนะ
มัน
โอ้เครื่องร้อนเลย
เตะมาอยู่
ร้อนแห้ง
เดี๋ยวตีเพื่อนนอนนี่
มันนี่ เรียนเราก็ได้เตะ
เอาเจ้าขึ้นไปดูนี่ว่าไอ้เหล็กมันอยู่ที่เสา ไอ้ก้อนมันได้พวก ก้อนเหล็ก
ไวมากเลยนะคะขึ้นโครงเหล็กแล้ว
ไอ้นู่เสร็จยังไอ้นู่นน่ะ มันกินข้าวเสร็จยังไอ้นู่นน่ะ บอกไอ้นู่
เพิ่งสับอยู่เลย
ถ้ากินเสร็จแล้วให้นู่กลับไปไทยบ้านนอกไปไหนแล้วไทยบ้านนอกน่ะ
แล้ว
ข่อยปิดเรียบร้อยแล้วจะตัดอย่างเดียวเลยน้ำไหลไปเลยน้ำคางท่อครับ ครับ ผมถอดปลั๊กเรียบร้อยแล้วครับ
วางเสาแล้วนะคะ เสาเรียบร้อยไวมาก
เสากลางนี้เสากลางนี้มันถูมันอ้อ
อันมันพุ่งอยู่บ่ได้มันนอก
เออแป๊บเดียวเองขึ้นไวมากเลยนะคะ ตอนนี้ก็กำลัง
วันนี้คงจะขึ้น
ขึ้น โครง
น้ำมัน
โครง
เหล็ก
พุ่งบ่
ลองมาทางบนต้องตีนขึ้น
เสร็จแน่วันนี้
โอ้โห
ไปตีนขึ้น
เดี๋ยว
เดี๋ยว
เผลอๆได้บังสังกะสีเลยนะวันนี้
วันนี้เหมือนกันปีแหละ นี่ละ
เบิ้งหรือบ่
รอ
เบิ้งหรือบ่น่ะ
ลุ้นกันนะคะ ว่าจะ ได้มุงสังกะสีเลยไหมคะ
เอาเหล็ก5 เมตรมาโอ้ คุณเหล็ก5 เมตรตัวนี้ก็ได้เนี่ยตัวอันสองอันพับอยู่นี่ ยกออกยกออกระวังหอดเด้อ มันตีไฟเบอร์คอยเบิ้งแน่ยกออกนะก็ได้
เห็นมัน
ยันใบมันแตกตีมันยกขึ้นเอาตัว5 เมตรมานั่น อันนั้น7 เมตรตัวนั้นน่ะ นั่นแหละพี่แอนสองอันนั่นแหละ
นี่นะคะ FC ลุงก็อยู่ข้างบน
ครับเอามา
นี่นะคะ
พวกเอาบันไดไปพาดหัวเสาพุ่น
บันไดเจ้านี่
บันไดเจ้าเมื่อกี้เนี่ยบันไดเหล็กเจ้านั่น ให้ โอ้บอกเบอร์อื่นนี่สบายบ่ มีเบอร์จิโกไหม ใครมีเบอร์จิโกบ้าง
พอ
ไม่มี
ถ้าอย่างนี้เราต้องใส่ข้างนอกเลยนะที่ว่า
อันนี้
เพราะว่าต้องเอาใส่ข้างนอก
เห็นไหมคะ FC
ข้างนอก
เผลอๆวันนี้ลุงก็จะได้มุงหลังคาของ
ต้องให้ปานเล็ก5 เมตร หลายไปหลายเลย
ตรงนี้รู้เห็นเขาบอกว่า เป็นห้องเก็บของ
ที่ไหนบอก
หรือว่าเป็นโรงรถนะคะ FC เราคอยมาลุ้นกันนะคะคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ
เออดูแล้ว
FC อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ อย่าลืมนะคะ
ใส่กาวมา
ผลิต ภัณฑ์ผลิต
อะไรลูก
ใส่กาว ใส่กาวคือเชื่อม เดี๋ยวไปเบิ้งมันของอย่างนั้นนะ
อ๋อโอ้
สวัสดีค่ะ